สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับผม Tony Buriram ครับนะครับสำหรับมื้อนี้ครับผม นะครับมีนะครับวิธีการนะครับเตรียมนะครับ เตรียม อุปกรณ์สำหรับการฟักไข่นะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับ สำหรับคนที่สั่งซื้อไข่นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับสังเกตว่าตอนนี้ครับดูครับเขาเริ่มจะฟักตัวแล้วครับนี่ เริ่มจะฟักตัวแล้วครับนี่เป็นตัวแล้ว นะครับบัดนี้เราจะมาให้อุปกรณ์ตัวเพื่อปล่อยลงบ่ออนุบาลนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆครับ
เตรียมครับพี่น้อง
อ่ามี ตะกร้าแบบนี้นะครับ และมีขวดน้ำนะครับมีขวดน้ำนะครับเราจะทำเป็นทุ่นนะครับ เฮาสิมัดใส่แบบนี้ครับเป็นทุ่นนะครับแล้วเราจะไปลอยในกะละมังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับพี่น้องนี่ครับนี่มัดครับ ง่ายๆครับ มาลงไปเลย ชึบ แล้วก็มัด อ้าว <laughs> โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะเอาไข่มาวางบนนี้นะครับแล้วก็ ให้เขาฟักตัวแล้วก็ตกลงไปที่ น้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับอันนี้เราก็สิเตรียมบ่อนะครับเนาะนี่คือจอกุหลาบครับเป็นไซส์เล็กนะครับพอดีเราบ่มีไซส์ใหญ่เนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นครับไปดูบ่อนะครับ
ถวายใส่ในพรรษาให้ได้ สามเดือนเท่านั้น นั่นจึงเรียกว่าผ้าอาบน้ำฝน
อ่า
อาบน้ำฝนนี่ที่เฮาประกาศอยู่แล้วบูชาน้ำทำวัดสวดมนต์
อะไร นี่ครับงบประมาณก็ถูกๆครับคันเราบ่มีนะครับดึงกะละมังก็
เช้าสวดมนต์แลง
ใช้นี่ก็ประมาณ
ช่วง เข้าพรรษา
แปดสิบบาทหรือเล็กกว่านี้ก็ได้ครับยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
ผ้าอาบน้ำฝนก็คือผ้าสำหรับพระสงฆ์
ครับแล้วก็
ที่จะนุ่งอาบน้ำบอกก็ว่าสมัยก่อนเนาะ
นี่เลยครับ
พระสงฆ์ปาโตอาบน้ำเนี่ยครับสมัยก่อน
ลอยเลยครับผม
เพราะอย่างมีผ้าพงผ้านุ่งพื้นเดียวเรียกว่าผ้าสบงเนี่ยครับ นี่คือตามพุทธประวัติ
ช่วงนี้กับผู้ใหญ่บ้านประกาศงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ
พุทธประวัติคือประวัติความเป็นมาสมัยพุทธเจ้าเนาะ
อ่าครับ
พระสงฆ์มีผ้าสบงนุ่งผืนเดียวบ่มีอาบน้ำฝน
นี่ครับเราก็ สิเอาไข่นะครับ
เวลาฝนตกเวลาอาบน้ำก็คือสมัยตะพอจะแม่เข้าไปให้เป็นหน้าอาบน้ำลงไปในน้ำคอยเอาผ้าสบงยกขึ้นข้างขึ้นหัวกับพระเจ้าละเอียดไปนั่นเนาะ
สิเอาไข่ลงไปไว้ใน นี่ครับ ในแพนี่นะครับ
ยกความหัวมาพาดไว้เจ้า พระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าจนมาฮอดทุกมื้อนี้ล่ะครับอ่ะ
ครับผมพี่น้องครับก็ เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ
นี่คือพ่อสังเกตพ่อคร่าวๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้พ่อแม่พี่น้องหากตกบ่ใจก็ต้องขออภัยหลายๆครับช่วงนี้ก็จะให้ฟังพระบาทเปิดประกาศศรัทธาให้ความพี่น้องต่อไปขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับผม
เป็นการ เตรียมบ่อนะครับแบบง่ายนะครับ ครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยครับนี่คือการเตรียมบ่อนะครับสำหรับผู้ที่สั่งซื้อนะครับ ไข่นะครับจากทางไปรษณีย์นะครับมานะครับ แล้วก็เตรียมนะครับ บ่อฟักนะครับนี่ครับหนึ่งครับกะละมังครับสองกับพืชน้ำครับบ่ต้องใส่หลายปานใดครับ พืชน้ำบ่มีหยังหลายกับผักบุ้งครับแล้วก็จอกแหนนะครับ
ครับก็ต่อจากอาจารย์สมบัตินะครับ
แล้วก็ การทำทุ่นนะครับตะกร้าแล้วก็ทุ่นขวดน้ำนะครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับโอ้ยผู้ใหญ่บ้านกับประกาศพี่น้องเลย
ผู้ฟังก็เป็นผู้รู้เรา เกี่ยวกับ ประเพณีของไทยเฮานะครับ
นะครับเนาะ
หลายเนาะประเพณีไทยเฮา
เช่นเดิมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่ด้วยครับคลิปหน้าคร
ฉะนั้นก็ เปิดเลี้ยงขึ้นบอกคุณเลี้ยงัขึ้นพ่อพี่น้องเฮากัน
บ